สวัสดีค่ะ Tiara ค่ะ วันนี้ Tiara ได้รับมอบหมายจากสำนักพิมพ์แจ่มใสให้หาของขวัญปีใหม่มาสวัสดีคุณผู้อ่านทุกท่านนะคะ แต่ว่าของขวัญปีใหม่ชิ้นนี้ต้องออกแรงทำกันนิดนึงนะคะ ลองมาทำพร้อมกันไหมคะ นั่นก็คือ blueburry cheese pie ค่ะ นี่เป็นของที่เราเตรียมมาในวันนี้นะคะ เพื่อทำขนมอร่อยนะคะ ก็มีขนมปังกรอบนะคะ วันนี้เราจะทำประมาณสามถาดด้วยกัน พิมพ์พายนะคะ ความกว้างประมาณห้านิ้วนะคะ ก็มีขนมปังกรอบสามร้อยกรัม แล้วก็นมข้นหวานนะคะ นมข้นหวานใช้ประมาณแปดสิบกรัมนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชีส วันนี้ใช้แบบ low fat หน่อยนะคะ ของฟิลาเดลเฟีย อีกอันนึงเอาไว้แต่งหน้า ไว้เป็นท็อปปิ้งนะคะ ก็คือ blueberry นะคะ ของไวเดนิส แล้วก็ที่ลืมไม่ได้คือน้ำมะนาวค่ะ เอาไว้ปรุงรส ส่วนขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง วิธีทำพายนะคะ ก็จะมีสองขั้นตอนใหญ่ๆด้วยกัน ก็คือทำฐานพายก่อนนะคะ จากนั้นถึงค่อยทำตกแต่งข้างหน้าพายอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้มาขั้นตอนแรกของการทำฐานพายนะคะ เรามีขนมปังกรอบที่บดละเอียดแล้วนะคะ สามร้อยกรัม จะใช้เครื่องบดก็ได้นะคะ เครื่องเอ่อ เครื่องบดหรือว่าใช้ครกก็ได้ ยังไงที่สะดวกก็ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นขนมปังที่บดแล้ว เราจะให้มันจับตัวกันนะคะ ก็ใส่เนยลงไปนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนยสดรสเค็มนะคะ เราเอามาละลายในไมโครเวฟก่อน ก็ค่อยๆใส่เนยลงไปนะคะ อันนี้ละลายเนยมาไว้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เราดูว่ามันจะจับตัวกันหรือเปล่า ค่อยๆใส่นะคะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้ว ถ้าใครชอบเนยน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใส่หมดเลยแล้วกัน โอเค นี่นะคะ จับโจทย์มันแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะเอาส่วนผสมที่ได้ไปอัดใส่ พิมพ์นะคะ ที่เราเตรียมไว้ โอเค ใส่พิมพ์ละประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ใครจะชั่งก็ได้ อัดให้แน่นนะคะ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่แน่นก็ตักเพิ่มไปได้ มันมีขอบนิดนึง ได้แล้วค่ะ ได้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วในระหว่างนั้นก็เดี๋ยวเรามาทำราดหน้าท็อปปิ้งกันค่ะ หลังจากเอาฐานพายไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วนะคะ ขั้นต่อไปก็คือการทำครีมชีสนะคะ ครีมชีสที่ใช้ในวันนี้จะใช้เป็นแบบนี้นะคะ แบบ low fat ของฟิลาเดลเฟียนะคะ น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัม หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ถ้าใครชอบครีมชีสแบบเป็นก้อนนะคะ ก็ใช้แบบนั้นก็ได้ค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องมีเครื่องตีหน่อยนะคะ เพราะว่าตีมือคงไม่ไหวแน่ วาย โอเค หัวใจของการทำขั้นตอนนี้ก็คือการปรุงรสนั่นเองอะนะคะ ตีครีมชีสให้ละลายตัวก่อน ความเร็วต่ำไปก่อนนะคะ พอเริ่มเหลวนิดนึงแล้วนะคะ ก็ใส่นมข้นหวานลงไป อันนี้ตวงไว้ แปดสิบ กรัมนะคะ ตอนนี้รสที่ได้ก็คือมันแล้วก็หวานนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำมะนาวตัด รสนิดนึงจะได้ไม่เลี่ยนมาก ตีให้สองอันนี้เข้ากันก่อน เริ่มเป็นครีมสวยแล้วนะคะ ปัดอ่างนิดนึง ส่วนผสมจะได้เข้ากัน สวยแล้ว โอเคค่ะ คราวนี้ก็ ปรุงรส ด้วยน้ำมะนาวนะคะ ประมาณสองช้อนชา ช้อนตวงด้วย หนึ่งช้อนชา สองช้อนชา โอเค ปั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ลองชิมดู ว่ารสชาติโอเคหรือยัง อร่อยค่ะ หลังจากที่เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะใส่ ครีมชีสลงไปค่ะ ปิ้ง น่ากินมากเลย เกลี่ยนิดนึง สูตรนี้จะได้ประมาณสามถาดนะคะ เอาไว้ เอาไว้เผื่ออีกหนึ่งถาด โอเค ได้แล้ว อีกหน่อยเพื่อความอ้วน เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ตกแต่งด้วย เอา blueberry เยอะๆเนาะ ใส่ลงไปเลย อืมน่าทานที่สุด อืม แถมเบอร์รี่อีกหนึ่งชนิดครับ สตรอเบอรี่ เสร็จแล้วค่ะ blueburry cheese pies สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ blueburry cheese pies นะคะ หวังว่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ แล้วก็ทำเป็นของฝากได้ด้วย มีความสุขทุกคนค่ะ